เคล็ดลับผมสวยนุ่มลื่นเงางามสุขภาพดีแบบนี้ มะปางยกให้ตัวนี้เลย Rita Herbal Ultra เป็นแชมพูผสมครีมนวด ทู in วัน ในขวดเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยกระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผม ลดผมบาง ผมขาดหลุดร่วง และทำให้เส้นผมแข็งแรง
ฟื้น
ฟูผมที่แห้งเสียผมบางกรอบ ใครที่ผ่านเคมีมาเยอะๆนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้เอาอยู่เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังช่วยเร่งให้ผมยาวอีกด้วย
และตัวนี้เขามีสารสกัดที่เข้มข้นคูณสามมีส่วนผสมของโสมเกาหลีทองคำ วิตามิน บี ห้า น้ำผึ้ง และสารสกัดจากดอกอัญชัน
แล้วกลิ่นของเขาหอมมาก เป็นกลิ่นพิเศษ เป็นกลิ่นน้ำหอมนำเข้าจากฝรั่งเศส ทำให้ผมหอมยาวนานเลยนะคะบอกเลยว่าเป็นแชมพูที่มะปาง
ต้องบอก
love มาก ทำให้ผมของมะปางสวยนุ่มลื่นยาวเงางามสุขภาพดีมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากมีผมสวยนุ่มลื่นสุขภาพดีแบบมะปางแบบนี้นะคะ ต้องตัวนี้เท่านั้นเลย แชมพูริต้าเฮอร์เบิลอันต้าต้องตัวนี้เท่านั้นนะคะ